ครับผมเช้าๆนะครับ อัปเดตของวันที่นะ4นะครับพฤษภา2566 เวลาก็ 7:20 น.ของวันพฤหัสนะครับผมนะ ก็พ่นเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาแก้พื้นให้ใหม่เนาะ พ่นพื้นให้อีกหนึ่งรอบนะครับผมนะจะแก้พื้นให้อีกเพราะว่ามันจริงมันเสร็จไปแล้วเนาะ นะ เสร็จไปแล้วก็เดี๋ยวเรา ทุกครั้งที่ต้องมีการพ่นนะ ก็ต้องขัดกันทุกรอบนะขัดให้หน้ามันเรียบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่วนรอบนอกนะ รอบนอกก็สดใสแวววาวนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็แวววาวนะครับผม นะครับ นะเดี๋ยว พ่นให้เฉพาะพื้นนะให้มันเงาอีกสักนิดนึงนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ